วันนี้นะครับเราจะไปกันที่บ้านจ่าโบ่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน
สอ น
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็จะถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่ะ
บ้านจ่าโบ่นะครับ
ใช่
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แม่ฮ่องสอนที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ คือจริงๆแล้วตรงนี้มันคือทางผ่านที่จะไปปาย นะครับ แต่ว่าหลายๆคนแวะมาเที่ยวเพราะว่ามันจะมีแบบเขาเรียกว่าโฮมสเตย์ของชาวบ้านจริงๆนะ
อืม
แล้วตื่นเช้ามาเนี่ยคุณจะเห็นทะเลหมอก แล้วอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีครับเขาก็เลยมาเที่ยวกัน ซึ่งที่นี่ครับประวัติความเป็นมาเขาก็บอกว่า
ใช่
สมัยก่อนเนี่ยเป็นชาวอะไรนะลาหูใช่ไหมครับ
ใช่ลาหู
อพยพมานะครับ แล้วก็นำโดยจ่าโบ่
ใช่
ก็เลยตั้งชื่อตามผู้นำ
ตามคนที่อพยพมา
<laughs> มั้ง อันนี้มั้งนะฮะเขาก็เลยตั้งชื่อตามนั้น แล้วก็เป็นเขาจะเป็นที่เที่ยวแบบเชิงแบบ
อนุรักษ์
อนุรักษ์นิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังแวะจุดชมวิวบ้านลุกข้าวหลาม และทุกคนก็จะพบกับ วิวสวย เนื่องจากขับรถมาค่อนข้างไกลนะฮะ ก็เลยแวะซะหน่อย จะได้ไม่เหนื่อยล้าจนเกินไป วันนี้เรานอนที่บ้านผู้ใหญ่โฮมสเตย์เขาคิดแค่คนละ300เองมั้ง รวมอาหารเช้า2คนก็600ถูกมาก แต่เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะเป็นยังไง แต่อย่างที่บอกครับโฮมสเตย์เนี่ยก็มันจะเป็นการที่เราอยู่กินแบบเจ้าของบ้านเลย คล้ายๆกัน จะมีความแบบว่าอยู่แบบคนท้องที่นะครับ
อ่าฮะ
บางคนเนี่ยไปนอนโฮมสเตย์แล้วก็บอกว่าเนี่ยทำไมไม่เห็นมีนู่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆมันไม่เหมือนกันนะ มันไม่ใช่โรงแรม มันไม่ใช่โฮสเทลด้วย โฮมสเตย์ก็คือโฮมสเตย์เฮ้ยแต่ตรงเนี้ย วิวเขาอะมันแบบ แอบมีความแบบว่ามีรูปร่างนิดหนึ่งนะดู เห็นไหมทุกคน ลองเลื่อนเข้าไปดูเฮ้บนี่ไม่รู้
เอ้า
มันสวยดี มันจะเป็นแบบนูนๆอยู่ตรงนู้นนี่
As we dream, will you stay with me under the moonlight? We'll be magical as we dream.
ถึงแล้ว
อุ๊ยดูดิ
นะครับ นี่อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ ฮะ
ค่ะ
อยู่กันอย่างยิ่งใหญ่เป็นอย่างครอบครัวเลยทีเดียวเชียวคุณผู้ชม สวัสดีครับ ไปฮะไปดูห้องกันครับ อันนี้ไว้ทำอะไรอะครับ ไอ้ที่สารไว้
อ๋อนี่ ความเชื่อที่นี่เนาะ
ครับความเชื่อว่า
ความเชื่อมูเซดา
หมายถึงว่าไล่พูดผีเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อ โอเค
แต่ว่าผีไม่มี
ไม่มีครับ ไปไหนหมดฮะ
<laughs> ผีไม่มี เอาไว้กัน
โอเค อันนี้เข้าได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะเข้าได้เลย
โอเคฮะ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
อันนี้ห้องน้ำนะครับ ที่นี่นะครับ นอน2คนนะครับ เขาคิดหัวละ300บาท แต่ว่าน่าจะนอน ถ้านอน4คนก็หัวละ300แต่นี่ครับ เราจะเห็นมีวิวส่วนตัว เดี๋ยวมาดูครับว่าตอนเช้าวิวตรงนี้เนี่ยจะเป็นยังไง อุ้ย วิวสัน วิวสันไว้ก่อน
แต่รู้สึกว่าอากาศมันยังร้อนอยู่เลย
ร้อนร้อนนี่กลางวันเนี่ย ไป เขาไปเอาของก่อน เดี๋ยวเราจะไปหาร้านกาแฟ นั่งกินนะครับ ชื่อร้านว่าเดะดอยใจดี แต่ก็ที่นี่มีอีกร้านหนึ่งนะครับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจ่าโบ่ มีคนรีวิวว่าวิวสวยมาก ผมไปอ่านมา แต่เดี๋ยวลองไปดูพิสูจน์ดูนะครับ ไป
I may seem lost, but it's the only place where I can write to myself.
ตอนนี้ครับที่หมู่บ้านไฟดับนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ยังดับอยู่เขาบอกว่าน่าจะมาตอนเย็นๆ แต่ก็อาจจะดับอีก นะครับ แหม่ โชคดีจริงๆที่เรามาเจอแจ็คพอตนี่คือรายการ Go Went Go ครับรายการที่ไปท่องเที่ยวสถานที่สวยงามในยามที่ลำบากลำบนกันเลยทีเดียวเชียวคุณผู้ชมเดี๋ยวเรานั่งกินนะครับตอนนี้อยู่ร้านเด็กดอยคอฟฟี่นะครับเขาบอกว่ากลางคืนที่นี่หนาวมากไม่รู้จริงเปล่าเดี๋ยวรอดู
Did something change since the last?
เพิ่งรู้นะครับว่าที่นี่มีอาหารเย็นให้ด้วยแปลว่าอ๋อคนละ300รวมอาหารเย็นว่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอกินอาหารเย็นกันดีกว่าครับ
เรามีหมูอยู่ข้างๆบ้านเรา
และนี่คือหน้าห้องพักของเรา วิวสันอีกแล้วครับท่าน
มีวิวอื่นไหม
นี่ชอบตรงที่มันแบบต้องห้อยขาลงไป แล้วก็ดูครับบรรยากาศ ยามเย็นฉันจะต้องทำแลบอีกสักทีเพื่อความยิ่งใหญ่เกรียงไกรของพวกคุณ พอพระอาทิตย์พ้นไปครับแบบ ความรู้สึกหนาวขึ้นมาทันทีเลยเขาบอกว่าอากาศที่นี่นะครับเย็นตลอดปีนะครับ เย็นมากเย็นน้อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เนี่ย
วิ่งเข้ามาสะบัดคนใจ
เท คนิคการคุยกับหมานะครับของผมคือ
ทำไง
นี่นุ้งชื่ออะไรนุ้งนี่ดูกล้องดูกล้องนี่ นี่ ไปวายเดอ
บอกว่าร้านที่
เนี่ยเดอ
เด๋ออีกแล้ว
ถามทำไมในเมื่อมันอยู่ตรงนี้เดอ
เดินมาถาม
เห็นอยู่ตามตาทนโทษ
มันไม่ได้มองอ่ะนี่
คน
น้ององุ่น
น้ององุ่น ได้มาแล้วโชว์หน่อยพี่ดู
ไฟดับนะคะ
ไฟยังดับอยู่นะครับ เนี่ย นี่เราเป็นเหตุผลที่ทำไมประเทศเราต้อง พัฒนาไปทุกพื้นที่นะครับเพราะว่า
จริง
ตามพื้นที่อย่างจังหวัดแม่ฮ่องสอนเงี้ยไฟดับแบบทั้งจังหวัดที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะไม่ควรจะเกิดขึ้น
อืม
เดี๋ยวรอกินข้าวนะครับอีกแป๊บหนึ่งจะได้ข้าวแล้วไป นี่นะฮะกฎระเบียบนะครับบ้านจ่าโบ่ เปิดเพลงร้องคาราโอเกะหรือเล่นกีตาร์ได้ไม่เกิน4 ทุ่มนะครับต้องเงียบเสียงห้ามให้อาหารสัตว์เช่นแมวสุนัขไก่ เขาจะมีไปเนี่ยครับภูผาหมอกคนละ100ไปถ้ำผีแมนคนละ100ไปเดินเที่ยวป่าได้อีกคนละ100 350นะครับ นี่ภูผาหมอกหน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้ถ้ำผีแมน อันนี้ไปเดินป่าให้สวยมาก แต่ทั้งหมดที่ผมว่ามาเมื่อกี้นะครับเราไม่ได้ไปเลย ก็คือจริงๆแล้วไฮไลท์ของเราวันนี้คือมา เนิบๆเลยช้าๆอยู่นอนโฮมสเตย์แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าครับไฮไลท์คือหมอก มาดูกันว่าจะเจอหรือไม่เจอ ต้องลุ้นกันอีกแล้วครับท่านไป รอกินข้าวเย็น โอ้ยพี่พาดพี่แพมแพมพีมโพมโพมนี่คือข้าว อุ้ย มีเนี่ยครับผัดผักแกงจืด something like that น้ำพริกแล้วก็ไข่เจียวว้าวว้าวก็คือราคาคนละ300 บาทนะครับรวมข้าวมื้อเย็น
อือฮึ
เรียบร้อยแล้วนี่ไข่เจียว
ก็ไม่มาก
ดูดิ
นะเห็นปะ มันเหมือนตำกับใบมะกรูดเมื่อกี้ได้
เผ็ดแต่อร่อย
เออตั้งกับตะไคร้
ผัดผักนะครับ
อันนี้อะไรก่อน
ถ้าทำอาหารอร่อยเนี่ย แล้วก็นั่งกินข้าวบรรยากาศนะครับก็คือ เนี่ยลองดูนี่อาหารในจาน แล้วก็ จริงๆก็คือเรานั่งดูวิวภูเขากันอยู่นะครับตอนนี้เรากินข้าวไปด้วย โคตรเยี่ยม เดี๋ยวคืนนี้นอนแล้วนะฮะ เจอกันอีกทีตอนเช้าเพราะว่าตอนเช้าต้องไฮไลท์ของที่นี่เลย เพราะนั้นคืนนี้หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์อรุณเบิกฟ้า จะบอกว่าเป็นเช้าที่ตื่นเพราะว่า เหมือนเสียงไก่ทั้งหมู่บ้านแข่งกันขัน อุปิเป้เป้อุปิเป้เป้สักพักหมูก็ร้อง อย่างนี้ งี้หมู หมู แล้วเรา จะออกไปดูพร้อมกันนะครับว่า ข้างนอกมันจะเป็นยังไง จะมีหมอกหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ บ้านจ่าโบ่ในยามเช้าครับ อ๋อ วิวสัน ทำไมหมอกไม่มาตรงนี้ล่ะ สวยมากแต่ว่า เราเห็นหมอกอยู่ไกลๆหมอกไม่ได้มาถึงตรงบ้านเรานะ เพราะว่าในรูปอะผมเคยเห็นว่าหมอกอะมันมาถึงตรงระเบียงตรงนี้เลย แต่นี่ก็สวยนะแต่เห็นไกลหน่อย หรือว่า มันกำลังเคลื่อนที่มา ก็ไม่แน่ ทุกคนครับ หมอกกำลังมาทางนี้และพระอาทิตย์ขึ้นแล้วสวยมาก นี่สินะ ความสวยงามของโลกใบนี้ ตอนนี้หมอกมาทางนี้แล้วครับสุดปังมากปังรังปังปี้ โอเค ก็คือประมาณนะ7 โมงเช้าอ่ะแสงอาทิตย์มันจะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาหาเราหมอกมันจะเลื่อนตามมาสวยมาก magic moment เมื่อกี้นะครับจะไปไหนฮะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวขาจุ่มเหรอ
ขาจุ่มใช่ครับขาจุ่มจุ่มลงในน้ำเปียกทั้งขาอะไรครับเนี่ย
อ้าวไม่ใช่ขาจุ่มเหรออ๋อห้อย
ห้อยขา
จำ
บรรยากาศตอนเช้านะในเมือง ไม่ใช่ในเมืองนี่ในหมู่บ้าน ร่มรื่นนะครับสงบแสงแดดอ่อนๆคิดว่าร้านก๋วยเตี๋ยวน่าจะคนเยอะแน่เลยดูจากรถที่จอดตรงนู้น มีความเป็นไปได้สูงมาก บนเนินเขาเนี่ยครับเขาจะไปกางเต็นท์กัน ถ้าผมสังเกตนะรูทเนี้ยคนมาแม่ฮ่องสอนนะคนมาเที่ยวแบบกางเต็นท์เยอะ ก็คือไปนอนปางอุ๋งบ้านรักไทยแล้วก็มาเนี่ย บ้านจ่าโบ่แล้วอันน่าจะไปปายต่ออีก ก็จะเป็นรูทที่แบบ วันหนึ่งนอนนี่วันหนึ่งนอนนี่อะไรอย่างเงี้ย feel นั้น จะบอกว่าบรรยากาศดีมากและเห็นแบบ หมอกอยู่ข้างหน้าแล้วก็ห้อยขาก็กินก๋วยเตี๋ยวดื่มกาแฟไม่เชื่อดูภาพนะครับผมถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง ถึงเวลาชิมนะครับ รสชาติ เป็นอย่างไร การนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วดูวิวอย่างนี้คือแบบมันความสุขมันเป็นอย่างนี้นี่เอง จริงๆที่นี่ไม่ได้มีแค่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเดินผ่านมาเนี่ยมีร้านอาหารตามสั่ง ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำอะไรแบบหลายร้านอยู่เนาะ ร้านกาแฟเพราะนั้น มาเที่ยวเนี่ยไม่ได้ต้องกลัวนะครับว่าจะมีแค่กินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาอย่างเดียวมีอย่างอื่นด้วย และไก่หมู่บ้านเนี้ยบอกเลยนะ เหมือนบังคับให้ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นเลย แข่งกันร้องเลยตอนเช้า
หมูด้วยหมู
หมูก็ร้องครากครากครากแต่พักหมาก็เห่าวู้เนี่ยตื่น ทุกคนครับ ขนาดวันนี้วันธรรมดานะฮะผมว่า คนยังถือว่าโอเคเลยนะแบบไม่เหงาอ่ะเราไปนั่งกินกาแฟกันดีกว่า
ร้านเดิมแล้วกัน
ตามที่เขาเล่ามาก็คือ จ่าโบ่เนี่ยเป็นผู้นำนะครับ มาที่ชุมชนนี้แล้วก็ตั้งรกรากนะฮะก็เลยเป็นที่มาของชื่อบ้านจ่าโบ่ นี่ฮะ ร้านเด็กดอยใจโก มาอีกแล้วโอ้ยแต่วันนี้วิวสันทริปนี้เรามาเจอเรามีอินฟลูเอนเซอร์นอนข้างๆห้องเราด้วยครับกิบลีซึ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ ไม่เคยคิดว่า
ว่า
จะได้กินกาแฟในที่ที่สวยขนาดนี้ มองไปมันเป็นแบบ ทะเลหมอกจริงๆอ่ะคือตอนกลางวันมาใช่ป่ะก็ยังแบบโอเคเป็นภูเขาสวยดีแต่ช่วงเช้าที่นี่คือแบบโคตรไฮไลท์โคตรดี
อืม จริง
เพราะนั้นเราควรจะซึมซับอยู่กับมัน
อืม
อย่างเต็มที่ นะครับใช่ครับเอาให้แห้งกันเลยทีเดียวเชียว
ซึมซับเนี่ย
คนละซึมซับ
อ่ะ
อากาศดีมากครับทุกท่าน ก็จะบอกนะครับว่าเดี๋ยวเราจะไปจากบ้านจ่าโบ่แล้วนะครับคือตอนเช้าพีคจริง อยากให้ทุกคนเห็นแบบหมอกลงแบบ เต็มภูเขาไปหมดเลยที่เห็นด้านหลังเนี่ยนะก็มาเที่ยวกันได้นะครับมาอุดหนุนชาวบ้านเขาที่นี่เขากันนะเราจะไปแล้วนะครับก็ที่นี่บ้านจ่าโบ่นะครับก็จะอยู่ระหว่างทางปายนะครับกับพวกบ้านรักไทยปางอุ๋งแล้วก็ตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะอยู่ตรงกลางขับรถมาเที่ยวกันนะอย่างผมแน่นอนบ้านผู้ใหญ่โฮมสเตย์ราคานะครับคนละ300บาทรวมอาหารเย็นถูกมากแต่ก็แน่นอนครับผ้าเช็ดตัวอะไรต้องเตรียมมาเองนะแล้วก็อาหารเนี่ยเป็นขันโตกแบบเตรียมมามีกับข้าวประมาณ 2-3 อย่างที่นอนครับ ก็สะอาดนะคือ บ้านมันอาจจะดูเป็นบ้านจริงๆอ่ะแบบบ้านไม้อะไรเงี้ยไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรมากมายไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับบอกไว้ก่อนนะครับตอนซัดน้ำเย็นเนี่ยร้องอ้ากันเลยทีเดียว แต่ว่ามันดีมากจริงแล้วก็สะอาดมากครับนั่นแหละไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วย วันนี้ลาไปก่อนครับบ้านจ่าโบ่วอล์กคิว
Next time you're down my way, you come see me, I'll be counting down the days.